เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่นะครับเราเชื่อว่ามีพระพรที่ซ่อนอยู่เสมอ ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ใช่แล้วเรายกเสียงของเราขึ้นสรรเสริญพระเจ้า นมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ใช่แล้วสิ่งดีๆมากมายจะเกิดขึ้นมาเราหวังใจเช่นนั้น ดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ให้เครื่องดนตรีประสาน ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วทั้งโลกาใช่แล้วเราร้องฮาเลลูยา นมัสการให้เรายกเสียงของเราขึ้นด้วยความหวังใจในพระองค์นมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิด นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าเราวางใจด้วยสุดใจในพระองค์ นมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ โอ้ใช่แล้วเราจึงเข้ามาสรรเสริญพระองค์ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า หัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าเรามีความหวังใจใช่แล้วใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า เอเมน เอเมนใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าเอเมน ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรานะครับ เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและเป็นพระเจ้าที่ทรงรักเรา ด้วยความรักของพระองค์นะครับ เราจึงอยากให้ทุกวันเวลาในชีวิตของเราที่จะเข้ามานมัสการและสรรเสริญพระองค์ให้เราเอาหัวใจของเราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับทุกวันเวลา ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ใช่แล้วทุกวันเวลา ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญเราจะร้องอีกครั้งหนึ่งทุกวันเวลา ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ใช่แล้วทุกวันเวลา ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญใช่แล้วขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณเติมชัยชนะ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์เราจะร้องอีกครั้งหนึ่งทุกวันเวลา ทุกวันเวลาใช่แล้วทุกวันเวลาในชีวิตของเรา เราอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญใช่แล้วขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณเติมชัยชนะ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจ นิรันดร์ เอเมน พี่น้องครับใช่แล้วครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งนิรันดรการถึงนิรันดรการพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีมากมายในชีวิตของเรา พระองค์เองรักเราอย่างที่เราเป็นพระองค์รักเราแม้ว่าเราไม่น่ารักรักเราแม้ว่าเราล้มลงหรือผิดพลาด และสิ่งที่อาจารย์เปาโลนะครับได้คุยนะครับได้เรียกร้องให้กับผู้เชื่อนะครับได้ตอบสนอง ในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ว่า พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม พี่น้องครับพระคุณของพระเจ้ามีมากมาย แต่หลายครั้งในชีวิตของเราเราอาจจะยึดบางสิ่งบางอย่างไว้ เมื่อเราเข้ามานมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ อยากให้เราเองมอบสิ่งเหล่านั้นกับพระองค์ ให้บทเพลงนี้เป็นคำอธิษฐาน ที่เรารู้ว่าแท้ที่จริงเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของเราอีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่เป็นเจ้าของในชีวิตของเราให้เรามอบถวายทุกสิ่งกับพระองค์เราร้องบทเพลงนี้ด้วยกันนะครับเครื่องบูชาที่มีชีวิต
ทูลวิงวอนทุกๆครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดี ชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม
ใช่แล้วขอพระองค์ทรงเปลี่ยน
ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
โอ้ใช่แล้วเมื่อเรารู้ว่าสิ่งใดเป็นน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าเรายินดียอมจำนนกับพระเจ้ายอมจำนนกับพระองค์ยอมจำนนกับพระองค์ โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะให้บทเพลงนี้เป็นคำอธิษฐานที่เราบอกกับพระเจ้าจากหัวใจของเรา โอ้พระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอพระเจ้าอภัยให้กับข้าพระองค์ที่หลายครั้งที่ข้าพระองค์ไม่เชื่อฟังในเวลานี้ขอยอมจำนนมอบทุกสิ่งกับพระองค์โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงรู้ในส่วนลึกในหัวใจของเราขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงชันสูตรภายในใจของเราโอ้พระองค์สัญญาแล้วเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นโอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ
เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ หมดทั้งชีวิตหมดทั้งหัวใจของเรา แท้ที่จริงเป็นของพระองค์ ขอพระเจ้าสัมผัสเปลี่ยนแปลงภายในหัวใจของเรา เราขอมอบถวายทุกสิ่งกับพระองค์ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าสัมผัสและชันสูตรในส่วนลึกในหัวใจของเรา ที่ทั้งหมดจะเป็นของพระองค์อย่างแท้จริง
หมดทั้งชีวิต วางลงที่พระหัตถ์มอบแด่พระองค์ ทั้งชีวิต มอบชีวิตข้า พยุงในพระหัตถ์อุ้มชูรัก ข้า ชั่วนิรันดร์
ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า เรารักพระองค์
พระเยซู
เราเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าเราเชื่อในพระองค์เราไว้วางใจในพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินกำลังของพระองค์เราจึงวางใจวางชีวิตของเราทั้งหมดที่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว
หมดทั้งดวงใจ ติดตามพระองค์ ไปในทุกหนแห่งทุกสุขไม่หวั่น วางใจพระองค์ จะใช้ชีวิต ในทางของพระองค์ ตามพระสัญญา ชั่วนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผลที่ชีวิตข้าสรรเสริญ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผลที่ชีวิตข้าสรรเสริญ ทั้งดวงใจ
โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพระองค์เองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพระองค์ชีวิตซึ่งข้าพระองค์ดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพระองค์ดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าชีวิตของเราเป็นของพระองค์เป็นของพระองค์เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
นมัสการ จะสรรเสริญ พระองค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระองค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญ พระองค์
ข้านมัสการ
ข้านมัสกา
โอ้ ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
จะสรรเสริญ
พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่เราปรารถนาและต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดโอ้พระเจ้าไม่มีความสุขใดเปรียบถ้าปราศจากพระองค์แล้วไม่มีค่าใดๆเลยพระองค์เจ้าข้าปราศจากพระองค์แล้วไม่มีค่าใดๆเลยพระองค์เจ้าข้าโอ้พระองค์เจ้าข้าใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระ องค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระ องค์
ใช่แล้วข้านมัสการ
ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระ องค์ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของ ชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของ ชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ
ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า แม้ว่าเราจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ถ้าไม่มีพระองค์แล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าและไม่มีความหมายใดๆ พระองค์เจ้าข้าสิ่งเดียวที่เราปรารถนา คือการที่ ได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ ในบทเพลงนี้นะครับ เป็นบทเพลงตอบสนองที่เราบอกกับพระเจ้าว่า สิ่งเดียวที่เราต้องการ คือการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์
ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระ องค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระ
ใช่แล้วให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์
ในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะเราขอยกเสียงของเราขึ้นยกชีวิตของเรามอบถวายให้กับพระเจ้าทั้งหมดที่เรามีที่เราเป็นปราศจากพระองค์แล้วไม่มีค่าใดๆเลยพระองค์เจ้าค่ะ
ขอสิ่งหนึ่ง
โอ้ขอพระเจ้าเป็นเจ้าของเหนือทุกสิ่งในชีวิตของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงครอบครองเหนือความคิดการตัดสินใจความต้องการของเราโอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ
จากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิ เว ศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์
ขอซ่อนข้าไว้
ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระ
ใช่แล้วให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์
ในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะสิ่งเดียวที่เราต้องการคือการได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าโสหาและเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าโสหาและเฝ้าคอย
ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสว
พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
งหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการ ให้ข้า ในความสมบูรณ์
โอ้เราสรรเสริญพระเจ้า
แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกสร้างสรรพสิ่งและสร้างชีวิตของเราทั้งหลาย และพระองค์เองทรงรักเราด้วยความรักนิรันดรกาลถึงนิรันดรกาล พระองค์ทรงรู้จักเราตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกและแผนการอันดีเลิศของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรานั้นถ้าจะนับก็มากกว่าเม็ดทรายในท้องทะเลและพระสัญญาของพระองค์ทำให้เรามั่นใจ ว่าเมื่อเราเองได้ตื่นขึ้นเราได้อยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอพระคุณความรักและสันติสุขของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางในชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงสัมผัสภายในหัวใจของเราที่เราเองจะเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ที่ชีวิตของเราจะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่เราเองถวายทั้งสิ้นที่เรามีที่เราเป็นแด่พระองค์ ขอพระเจ้าสัมผัสขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน